สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆค่ะ นั่นก็คือเมนูผัดวุ้นเส้นชะอมนะคะ หรือว่าผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้งค่ะ เมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะทำยังไงให้อร่อยรสชาติกลมกล่อมนะคะ ไม่รอช้าเราไปจดสูตรและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆบ้านๆนั่นก็คือเมนูผัดวุ้นเส้นชะอมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราก็จะมีชะอมค่ะแม่ลุงซื้อมา2กรัมเลยนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ประมาณ3ฟองค่ะ กุ้งสดนะคะ ประมาณ 10-15 ตัวนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ ประมาณ 10-15 เม็ดค่ะ กระเทียมจีนนะคะ น้ำมันสำหรับผัดค่ะ น้ำสะอาดค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ต่อไปเราก็จะนำชะอมเนี่ยมาเด็ดเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนตรงนี้แม่ลุงก็จะรูดเอานะคะ ใครชอบทานชะอมนี่ก็ใส่2กรัมเหมือนแม่ลุงเลยนะคะแม่ลุงซื้อมา20 บาท กรัมละ10 บาท ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ลุงเด็ดชะอมให้หมดก่อนนะคะ มาดูกันอีกทีค่ะ ตอนนี้แม่ลุงก็เด็ดชะอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะนำพริกขี้หนูนะคะ มาโขลกทุบเตรียมไว้ค่ะ ตำพอเขาแตกนะคะ อันนี้ความเผ็ดตามชอบนะคะ ทุกคนประมาณนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ค่ะ ต่อไปนะคะก็นำกระเทียมจีนนะคะ ประมาณ10กลีบ ตามด้วยพริกไทยป่นประมาณ1ช้อนชานะคะ ตำกระเทียมกับพริกไทยให้เข้ากันดีเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้ก็ ตักขึ้นมาไว้เลยค่ะ ตักขึ้นมาพักไว้เลยนะคะ ต่อไปก็จุดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ ก็ใส่เป็น ไข่ไก่ลงไปค่ะ อันนี้คือแม่ลุง ใช้3ฟองเลยนะคะ จะใช้เป็น2ฟองหรือว่า3ฟองก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย เจียวไข่ให้ สุก กรอบดีเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะ บางคนก็เอาพอสุก ประมาณนี้นะคะ จากนี้ก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ จากนี้นะคะเพื่อนๆก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้หอมดีเลยค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมดีเลยนะคะ เวลาเราผัดนะคะ กลิ่นกระเทียมพริกไทยนี่เป็นอะไรที่หอมสุดๆเลยนะคะ หลังจากนี้ก็ใส่กุ้งลงไปผัดพอสุกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นที่เราแช่น้ำให้นิ่มลงไปนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่ลงไปพอให้วุ้นเส้นของเรานิ่มนะคะ ก็ผัดให้วุ้นเส้นสุกดีเลยค่ะ อันนี้วุ้นเส้นห่อหนึ่งนะคะทุกคน ถ้าครอบครัวใหญ่ก็ ใส่2ห่อกำลังดีค่ะ จากนี้นะคะก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ จากนี้ก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ว่าอยากได้รสประมาณไหนนะ เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมรสชาติดูนะคะ วุ้นเส้นนี่ก็อย่าให้เละจนเกินไปนะคะ ไม่อร่อย ต้องนิ่มพอดี อร่อยพอดีเลยค่ะ พอเราได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ ใส่เป็นพริกขี้หนูที่เราทุบบุบไว้ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดนะคะ ที่แม่ลุงเลือกใช้พริกขี้หนูเพราะว่าเขามีกลิ่นหอมนะ หลังจากนี้ก็ใส่เป็นชะอมลงไปนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ชะอมเนี่ย สลบนะคะ ให้ชะอมสุกนะคะ แต่ไม่ต้องสุกมาก ตอนนี้ชะอมของเราก็สุกประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ใส่เป็นไข่ที่เราผัดไว้ตอนแรกลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ทำง่ายมากๆแถมอร่อยด้วยค่ะ เป็นเมนูที่แม่ลุงแนะนำเลยนะคะ ไปค่ะทุกคนเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นชะอมของเราหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ รับรองถูกใจทุกคนในครอบครัวแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะใครที่ชอบทานชะอมเป็นพิเศษแม่ลุงขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ ทำง่ายมากๆ แถมอร่อยรสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆทางบ้านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ